เอ้ยตื่นขึ้นมาสักที
โอ้ยที่ไหนเนี่ยทีเนี้ย
โอ้ตื่นขึ้นมาใน ARK อีกครั้งหนึ่งเป็นเซิร์ฟใหม่อย่างเนี้ยโอ้โห
ใช่ ไม่
อุดมสมบูรณ์
เดี๋ยว
วงเล็บประชด
ไปชดเราต้องเข้าป่า
อู้นัดอยู่ไหน
ข้างๆใกล้ๆกันเลยเนี่ย
ไหนอะไหนนัด ไม่เห็นนัดเลยอะ
พี่เอิร์ธเห็น พี่เอิร์ธอยู่ขอบๆริมน้ำไว้นะเห็นพี่เอิร์ธแล้ว
ไหนอะนัดเห็นพี่แต่ทำไมพี่ไม่เห็นนัด
เดี๋ยวเรากำลังวิ่งไปเนี่ย เห็น
นัดพี่ขอพูดตามตรงนะ เราไม่ได้ตามน้องคนดูเลยน้องพี่ตาม
ใช
ที่มาดูนะคะก็กราบสวัสดีทุกคนนะคะตอนนี้ก็อยู่กับ
่
Sasi earth channel ค่ะแล้วก็อยู่กับพี่เอิร์ธกับพี่นันนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เนี่ยพวกเรามาอยู่กันในเกม Ark Survival Evolved ค่ะก็จะมาเอาชีวิตรอดในการตื่นขึ้นมาใหม่นะคะเป็นเซิร์ฟ SG เนาะเนื่องจากครั้งที่แล้ว นอกจากจะหาเซิร์ฟที่อยู่กับน้องพี่ตามไม่เจอแล้ว ยังมีปัญหาเกิดขึ้นอีกเซิร์ฟที่รอบที่แล้วอะ โดนพังบ้าน
ไม่รอดเหมือนเดิมอ่ะน้องๆก็น่าจะเข้าใจเห็นไหมนั่นอยู่ด้านหลังนะอยู่บนโขดหินหัวขาว
ทุกคนพี่ลืมบอกเลยพี่มี IG แล้วนะฝากไปตามด้วยค่ะเดี๋ยว insert ให้
จะไปไหน
อยู่นี่อยู่นี่
ด้านหลัง
add friend add friend นั่น add พี่ก่อน add พี่มาโอ๊ยอย่าต่อยสิไอ้บ้า
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
โอเคดี
รีบ add เร็ว
โอเคแป๊บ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 โอ้ย
พวกเราได้ขวานเอ้ย pickaxe เหล็กมาแล้วนะ
เอาขวานเอาขวานพี่เอิร์ธเก็บขวานมาให้แล้วครับให้แล้ว
เก็บหยิบเลยนะในนี้ เรียบร้อยแล้วพี่ก็ได้อุปกรณ์เหล็กมาแล้ว2 ชิ้น
ใช่พวกเราขาด
ลำดับต่อไปหลังจากที่พวกเราไปลงเขามาแล้วเราก็ต้อง มาจับเจ้าสิ่งที่เรียกว่าสัตว์ดันที่มาอยู่ตรงนี้ได้ไง
เออใช่ดวงดีนั้นมาเจอเนาะ
ดูมันเปลี่ยนสีอย่างสวยเลย
พี่เอิร์ธทำไฟหน่อยดิ <laughs> มองไม่เห็น
อย่าว่าแต่นั้นเลยพี่ยังมองไม่เห็นเลยนะด้วย ทำไฟเหรอพี่ไม่มีไม้อะดิ
ไฟเบอร์มีไฟเบอร์มาไฟเบอร์นั้นมีอยู่แล้วเขาปรับ <laughs> โอ้โหโอ้แอดมินเซิร์ฟนี้ไม่ชอบความมืด
เป็นเหมือนเราแหละ <laughs> นัดแล้วพี่รอดูนัดจับอยู่เพราะพี่จับไม่เป็นพี่ไม่มีธนู
เอ๊ะเดี๋ยวเราต้องทำหน้าไม้ก่อนไหม
นัดทำเลย หน้าไม้ไปหมดเลยเหรออ๋ออยู่นี่เจอละ
หน้าไม้ใช้อะไรบ้าง เราขาดเหล็กเยอะแล้วก็ขาดไฟเบอร์ไปหาไฟเบอร์ให้หน่อยสิ
พอมอ ไฟเบอร์อยู่กับพี่400
เอาใส่แยกใส่ตู้ครับหน่อย
ได้ฮะ อยากได้ไฟเบอร์ขนาดนั้นเชีย
ลองใช้
พี่ให้หมดเลย
แล้วก็ขาดไปอีก เท่าไหร่วะ โอเคพอดีเลยเกือบพอดีอ่ะขาดอีกแค่แท่งเดียว
ครับเลยนะพี่รอดู ให้พี่ลองใช้ก่อนได้ไหมอะ
เดี๋ยวขออนุญาตจับมันก่อน
ก็แดะ
เรายิงมันก่อนเรายิงมันไว้เฉยๆนะทุกคนอันนี้คือยิงไว้
อันนี้ไม่ได้ฆ่านะจะจับค่ะ
จะยิงมัน
นี่อันนี้คือมุมมองตัวพี่ก็คือเป็นผู้หญิงผมขาวนะคะ ผมเทาสิไม่ใช่ขาว
คือตอนนี้คือพวกเรา
นะตูนหน้าพี่ดิแบบเป็นผู้หญิงผมขาว แล้วถามว่าพี่เปลี่ยนได้ยังไงพี่แค่แท็บหน้าจอค่ะทุกคนแท็บแล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็น
เอา
ขอดูหน่อย
เฮ้ย
นัดยิงตัวไหนอะ เฮ้ยมันเปลี่ยนสีแล้ว พี่ยืนดูนะ
ยิงตัวสีแดงอะ ล้มหนึ่ง
อ่ะแล้วนัดยิงอีกตัวด้วย
เอ้ยช่วยด้วยจะตกเขาไม่พี่เอิร์ธอย่าวาง
ขอโทษใครก็ได้ พี่แค่อยากดู พี่ขอดูไม่ได้อะ
ได้พี่เอิร์ธเดี๋ยวช่วย
ว้าย น่าเห็นเหมือนที่พี่เห็นใช่ไหม
เอ้ยมันที่น้าจับได้คือตัวผู้อ่ะ เดี๋ยว
อีกตัวหนึ่งตกไปแล้วจ้ะ
ฮะ
ตกไปในน้ำแล้ว
ไม่เนาะ เราไม่ยิงในน้ำเราไปล่อมันขึ้นมาดีกว่า
นัดล่อเลยพี่ไปด้วยวิ่
ปล่อยให้อยู่อย่างนี้เดี๋ยวนั้นล่อไป
นัดดูดิ
ชกมันชกมันชกมันให้มันได้จำขึ้นมา
มานะเดี๋ยวพี่ช่วย
ชกมันเฉยๆชกมันเฉยๆ
มา ชกเยอะ ตามมาสิไอ้หนูเออตามมา
โอ้ยมันมาแล้ว ลบ
ตาม
เดี๋ยวพี่เอิร์ธเราต้องไปเตรียมทำพี่เอิร์ธเดี๋ยวนะพี่เอิร์ธล่อไว้ก่อนเดี๋ยวล่อ
ไว้
ขึ้นบกไว้ก่อน
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
พากลับเข้าฝั่งอ่ะเดี๋ยวพี่เอิร์ธล่อให้มันขึ้นไป
พี่ล่ออยู่พี่พยายามล่ออยู่โอ้โห ตั้งท่าเตรียมควิด
เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
นะทางนี้ก็ได้ทางนั้นเนาะโอเคโอเค
ตามมาแล้ว
โอ้ยโดนกระทืบ โอ้โดนควิดกระจุยแต่ไม่เป็นไรฉันไม่เจ็บ
ตรงนี้แหละช่วยพี่โอ๊ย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 
ชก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  ชกมาเลยชกมาเลยอย่าเพึ่ง <gasps> เกือบพังมือ นัดไปหยิบเบอร์รี่มา
ไม่เฮ้ยมันบั๊กให้มันไปชนหินไว้
อย่าให้มันทะลุหินนะอย่า
ยิงเดี๋ยวนะไปดูอีกตัวให้
นัดมันถลาย
ดูมันไว้พี่เอิร์ธ
มันถลายต่อไม่หยุดเหมือนไอตัวนั้นตอนที่พี่จะจับไทรเซราทอปแบบนี้เป๊ะเลยแล้วมันถลายลงน้ำจนตาย
มันบั๊ก อีกตัวนั้นว่าหวังว่าอีกตัวคงไม่ถลายลงน้ำไปนะ
นัด มันลอย โอเคมันหยุดละ นัดมาแล้วพี่ยืนเฝ้าอีกนาน
อีกตัวมันยังไม่เกิด โอเค เออทีนี้เราก็ลอง
นะฝั่งนี้มันถลายไม่หยุดอ่ะ
พี่เอิร์ธช่วยด้วยตกโอ้ตกเขา
ก่อนจะช่วยด้วยช่วยฝั่งนี้ก่อนมันถลาย
แล้วตกเขาทำยังไงอะ
ทำยังไงอะมันไถอะนะ
ปล่อยมันไปเถอะ พี่เอิร์ธแค่เฝ้าดูมันไปเรื่อยๆเท่านั้นแหละก็หาทางขึ้นไม่ได้อยู่ตัว
สรุปมันถลายไปอีกฝั่งโลก
ไม่แล้วขึ้นไม่ได้แย่แล้ว
โอ้โหนะมันทุเรศมากมันลอยไปสีหลวงปู่เข็มเลย ไดโนเสาร์สีหลวงปู่เข็ม
โอ้โอ้โอ้หัวทิ่มหัวทิ่มหัวทิ่ม
ไดโนเสาร์สีหลวงปู่เข็มยอดมันจะไหลลงไปตรงนี้แล้วเนี่ยนะเนี่ยมีตันอยู่ไม่อยู่
เฮ้ยไม่นะมันต้องไปถล่มในน้ำเนี่ย
มาช่วยหน่อย
เฮ้ยติดไม้ติดไม้ติดไม้
ติดเดี๋ยวนี้
เออสวย
<laughs> สวยดีนะที่ต้นไม้ตรงนี้ดีนะไม่ตัดก่อน
เออว่าเราไม่ตัด
ว้าวมันอะไร หาอะไรกันดีไหม
หาของกันเถอะพี่ว่าไม่งั้นเราจบแน่จบหนีเลยน่าจะไปไว้บนบ้าน
โอ้ยผมก็ตามยากพี่ต้องขับอะไรมาปิดมันอ่ะอุ้ยแต่นี่ไม่มีของเลยลืมไปของเก็บหมด
เออพี่ โอ้ไม่น่าจะหมดแล้ว
นะ มันจะลงแล้วมันจะลงไปตรงนู้นอ่ะ
ไม่
พี่ต้องลงมาดูแบบ
เฮ้ยอย่าเกี่ยวมันแกบอกไอ้ดีมาก
ติดลงกูเก็บมาแล้วนะที่แค่นี้ มัน
บอกว่ามันแค่ถูกน้ำแล้วอากาศมันจะไม่ลงนะ
นะมันจะติดมันจะมาหยุดที่ก้อนหินก้อนนี้ไหมถ้าไม่หยุดมันตายแน่ โอเคมันชนหินนะมันอยู่กับหินนะ
อยู่
โอ้ใจหายควาบเลยอีไดโนเสาร์บ้า อีบ้า แกนี่มันลำบากจริงๆนะไทรเซราทอปส์ฉันจับตัวอื่นไม่เคยเป็นอย่างแกจับไทรเซราทอปส์ทีไรถ่ายทุกที
ใช่แล้ว
พี่กำลังรอกระทืบมันอยู่
แป๊บนึง
ตื่นปั๊บโดนกระทืบแน่นอนพี่รับรองเลย
เดี๋ยวนะคะจำของมาจอดแป๊บนึง
มันใกล้ตื่นละพี่นับถอยหลังให้3 วิ 3 2 1 0
ตืบ
ตื่นแล้ว เอาเลยไหม
เอาเลยเอาเลย ลงไปนั่นแหละเอาแล้ว
ว้าย โอ้ยโดนคุยจะตาย น้องแรงมาก พอแล้วนะไม่เป็นไรพี่เกิดได้ นะจัดการน้อง พี่ต้องเกิดไหม น้องค่ะพี่ได้ลงคอ
โป้
โอ้ my god
นั่งตรงหินน้องน้องเติมดูเฮ้ยเฮ้ยเกิดแถวนี้อันตรายนะ อย่าไปชกอย่าไปชกเดี๋ยวนะยิง ล้มละ
ทำไมออร่าพี่มันแบบโอ้ my god ขนาดนั้นวะ
โอ้ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวเอาอาหารใส่
พี่
เออดีนะน้องไหลไปทางนั้นน่ะ
ตกหลุมนิดหน่อยไม่เห็นจะเป็นไร นี่ไงเจอแล้วน้องข้าขอ ตั้งชื่อให้เจ้า
ว่า
อาญาสิทธิ์นี้ขอพิมพ์แป๊บนึง
เออแต่อย่าลืมขึ้นหลังน้องด้วยนะมันมีอันเดี๋ยวนะกินไปเอง
ได้ข้าขอตั้งชื่อมอบให้เจ้าว่าศิษย์
หลวง
หลวง แป๊บนึงยังพิมพ์ไม่เสร็จ
ปู เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้ที่น้ำจับได้มันคือตัวเมียตัวผู้เรา
หลวง ภูเข้ม
ใช่อันนี้ตัวผู้อันที่เราจับฝั่งนู้นคือตัวเมียนะจำผิด
ศิษย์หลวงปู่เข้ม โอ้ข้าขอประทานชื่อเจ้าศิษย์หลวงปู่เข้ม ไปไม้ สบงเร็ว อยากตั้งชื่อน้องแล้วขอลงได้ไหม
ได้ลงไปเลย
แท็บก่อน โอ้ย อีกตัวนึงอยู่ไหนอะ
อีกตัวหนึ่งอยู่ด้านล่างเดี๋ยวนั้นจะคาบอันก่อน โหหลวงปู่เข็มจริงๆด้วย
เห็นใช่ไหม ลอยใช่ไหมเห็นยัง
นี่เพื่อนแท้สีหนู
ข้าขอมอบอาญาสิทธิ์ ขอมอบนามให้เจ้าว่า
อ้าวไม่ใช่เจ้าของนี่หว่า
ไม่ใช่แต่ไม่เป็นไรเขาเป็นเพื่อนกันไฟ ไม่ ซาบง
โอ้โหพี่ว่าดันเจี้ยน
เจ้าได้รับอาญาสิทธิ์ทั้งคู่แล้ว ศิษย์หลวงปู่เข็มกับ ไฟไหม้สบง
ไฟไม่สบงขออ่านหน่อยนะ
อาญาสิทธิ์ของพระเจ้าทั้งสองนั้น ได้รับแล้ว ตอนนี้พระเจ้าก็ได้เป็น ศิษย์หลวงปู่เข็มอย่างแท้ทรู <laughs> ไอ้พาราซอนี่มันขัดฉากจริงๆเลยนะเนี่ย
มา ไป น้องศิษย์หลวงปู่เข็มช่วยหน่อยนะ ตายซะ
<laughs>
มันแหลมแถวบ้านใครมันไม่รู้ตัวเลย
จัดการมาเลยลูกศิษย์หลวงปู่เข็ม
ไปเองลงไปข้ากระลงเหมือนกัน
ไปไปไปพี่ดูด้วยพี่ดูด้วยไป นัดเอาขึ้นยา <laughs> นัดสงสาร
น้องลงน้ำได้
รู้แต่ว่าพี่เกลียดเอาขึ้น มันแตกเรียบร้อยแล้วนะ มันแตกเรียบร้อยแล้วนะไป อุ้ยน้องอยากขี่อ่ะแต่ไม่เป็นไรนะขี่เลยเกลียด
เดี๋ยวก็จะพาไป
น้องไฟไม่สบงอยู่ด้านบนนะลูกส่วนศิษย์หลวงปู่เข็มหนูต้องรีบไปนะคะ
เดี๋ยวหลวงปู่เข็มกำลัง
ศิษย์หลวงปู่เข็มเว้ย
ศิษย์หลวงปู่เข็มกำลังชาร์จพลังงานแล้วก็จะพุ่งไป
เดี๋ยวหนูขุดดินเล่นอะไรลูก <laughs>
โอ้โห นึกว่าโรลเลอร์สกี
เจ็ตสกีหรือเปล่า
เจตสกี ไป รถไฟไม่สบงเอาอะไรกันเยอะโอ้โหรู้แล้วไฟไป ศิษย์หลวงปู่เข็มเอาอะไรไว้ หิน300 กว่าชิ้น
โอ้ โห พุ่งแบบไม่คิดจะไว้หน้ากันหรอ ไถหมดเลย
ไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ก็ต้องใช่ ไหนลูกขอดูหน่อยค่ะเพื่อนแท้สองคน อ่ะมาปิดคลิปด้วยภาพนี้เลย อันนั้นมายืนข้างๆเร็ว
ลืมเอากล้องให้เลยจะจบคลิปอยู่แล้วลืมเอากล้องให้
เดี๋ยวค่อยให้ก็ได้นะนั้นมายืนตรงด้านหน้าสองตัวเลยขอบคุณ
เอาไป
ไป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 ตรงนู้น นี่ย่อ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 หยุดย่อเถอะ นี่คือสภาพพี่ตอนนี้แล้วก็แท็บกลับ งั้นก็ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ถ้าอยากให้ทำต่อ ก็กดไลค์เยอะๆนะให้เกิน10ไลค์เดี๋ยวพี่จะทำต่อค่ะ ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
หนูลูกสิลูกปูเข็มใจเย็น ไฟไม่สะบงอยู่นี่ อย่าเพิ่งไปไหน
โอ้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวเอาขึ้นอย่าไอ้บ้าเอ้ย ดู ลงน้ำไปเรียบร้อยแล้วครับ